สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีมังกรครับ ดวงชะตาเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลัคนาราศีมังกร เดือนนี้ดักหน่อยนะครับ แต่สู้ไหวครับ เพราะดวงได้อุดมเกณฑ์ เป็นดวงสู้ เขาเรียกว่าเป็นดวงที่ต้องเดือนนี้สู้ มีเรื่องให้สู้ <laughs> นะ มีเรื่องให้ต้องบู๊ แต่ผมมองทิศทางในแง่ดี เป็นเรื่องที่สู้และรวยอะลักษณะแบบนี้นะ อ่า ก็ต้องเอากันหน่อย เหนื่อยกันหน่อยนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีมังกร แต่ก็ยังได้รับความสำเร็จโชคลาภดูดี โอเค จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้ในคลิปนี้เลยครับ ก่อนอื่นขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับ ที่ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe นะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วย จะเป็นพระคุณอย่างสูง ถูกอกถูกใจคำทำนายก็ยังเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟกันได้เหมือนเดิมครับ คิว อาร์ Code และเบอร์พร้อมเพย์นี้ได้เลยนะจ๊ะ และขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับ เปิดคอร์สสอนออนไลน์ วิชาโหราศาสตร์ไทย ฉบับสมบูรณ์ ทั้งเบื้องต้นและพยากรณ์รวมคอร์สเดียวกันเลยนะครับ สไตล์ปังสิบทิศเรียนให้รู้ดูให้เป็นจัดไปเต็มระบบ รายละเอียดคอร์สนั้น ทุกวันอาทิตย์ครับ เก้าโมงเช้าถึงเที่ยงนะครับ สอนสดออนไลน์นะครับ เป็นการสอนออนไลน์แบบสด สัปดาห์ละครั้งผ่านโปรแกรม Google Meet นะครับ ครั้งละสามชั่วโมง บวกบวกนะ เรียนไม่รู้เรื่องก็ไม่ต้องกินข้าวเที่ยงนะ กินไปกินบ่าย <laughs> นะ ดูวิดีโอย้อนหลังได้ตลอดชีวิตนะ เรียนเสร็จปุ๊บวิดีโอมันก็จะบันทึกเรียนจบปุ๊บก็บันทึกวิดีโอ เรียบร้อยแล้วก็ render สักแป๊บหนึ่งแล้วก็จะส่งให้ไว้ทบทวนนะที่เรียนไปแล้ว หรือใครที่ขาดเรียนครั้งไหน ก็ถือว่าไม่ขาด เพราะมีวิดีโอย้อนหลังให้ดูนะครับ และไฟล์การสอนเป็น พี ดี เอฟ ก็จะส่งให้ด้วยนะครับ ตลอดการสอน หลักสูตรก็ แปด เดือนนะครับ นานหน่อย แต่ต้องขนาดนี้ถึงจะเรียกว่าดูกันได้แบบจั๋งหนับอะนะครับ จากศูนย์ ผมจะสอนเริ่มจากศูนย์ ตั้งแต่วันจันทร์วันอังคารดูกันแบบ วันเดือนปีเกิด นับวันนับคืน นับดวงดาวกันยังไง เอาแบบนั้นเลย เอาแบบศูนย์เลยนะครับ เริ่มวันอาทิตย์ที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีเวลาตัดสินใจ กันพอสมควรนะ นะใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ ก่อนเดือนกันยา นะสมัครมาได้เพราะถ้าเกิดมันเต็มเร็วอ่ะผมก็ต้องปิดเร็วนะครับ เพราะว่าจะต้องบริหารจัดการกลุ่มเรียนห้องเรียนอะไรกันอยู่นะครับ อ่าสนใจครับ เหลือเพียง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท บางคนบอกราคาแพงราคาสูง แปดเดือนนะ อ่าปกติราคาเนี้ยหกเดือนเขาสอนกันนะหกเดือนอันนี้เราแถมให้แปดเดือน เพราะว่าจริงๆแล้วคอร์สนะมันหกเดือน แต่ผมดูแล้วนะ หกเดือนทายได้ทายเป็น แต่ไม่ชำนาญ สองเดือนหลังเนี่ย เราจะเอาดวงมาวิเคราะห์กันแบบเน้นๆหนักๆเดี๋ยวจะมีตัวอย่างคลิป คนที่เขาวิเคราะห์ดวงอะ ว่าเรียนหกเดือนจากที่ดูดวงไม่เป็นเลยหกเดือนเขาดูดวงได้อย่างไร เดี๋ยวมีคลิปมาให้อ่าดูเลยว่าเรียนต้องได้แบบนี้รุ่นพี่ที่ผ่านมานี่เองนะครับ สนใจติดต่อรายละเอียดได้ที่ ไลน์ at คิว อาร์ Code นะครับ แอทโหราเก้าหนึ่งห้าหรือสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะครับหรือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สาม สอง สี่ หนึ่ง ห้า หก เก้า สาม ลัคนาราศีมังกรดวงชะตาเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือที่บอกว่าต้องสู้เนี่ยไม่ใช่อะไรหรอก ดาวเจ้าดาวเนี่ยเข้าเรือนอริครับ <laughs> คุณดูกี่ดวงสี่ดวงโอ้โห อริมันแปลว่ายากอ่ะ ฉะนั้นดาวที่เข้าไปสี่ดวง มันก็หลายเรื่องราว เรื่องราวในชีวิตสี่เกินสี่เรื่องด้วย ดาวพุธดาวพฤหัสดาวศุกร์เนี่ยมันครองสองเรือน นะ สามดวงก็หกเรือนหกเรือนก็หกเรื่องราวหกเรื่องในชีวิตคุณจะเจออุปสรรค เอาละสิ เหนื่อยไหม ดูแล้วแหมมันน่าเห็นใจเหลือเกินนะพูดถึงตัวเองด้วยเพราะผมก็ลัคนามังกร แต่ไม่ต้องกลัว มันยังมีมุมที่ สู้ได้อ่า ก่อนจะไปวิเคราะห์ทีละดวงทีละดาว ฝาก เครื่องกรองน้ำโคเว นีโอพลัสนะครับปรับอุณหภูมิได้สามระดับนะสามอุณหภูมิเลยร้อนเย็นอุ่นน้ำอุณหภูมิปกติ เลือกโคเวติดต่อคุณมดครับศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า ห้า หก สอง เก้า เจ็ดเห็นว่า สามารถผ่อนได้ด้วยนะ เดือนหนึ่งหลักร้อยบาท เดือนหนึ่งหลักร้อยบาทนะครับ ไม่ถึงพันอ่ะผ่อนเดือนไม่ถึงพันอ่ะ นะครับใช้กันยาวๆคุ้มกว่าคือดูแล้วอ่ะคุ้มกว่าซื้อซื้อน้ำเป็นแพ็คๆกินอ่ะ อันนี้เราต่อน้ำ ประปาต่อจากก๊อกที่บ้านได้เลยเข้าเครื่องกรองน้ำได้เลยนะครับแล้วก็สามารถกินดื่มใช้ได้ทั้งน้ำร้อนน้ำเย็น คุ้มนะครับก็สนใจก็ติดต่อไปนะผ่อนไปเดือนละไม่กี่ร้อยนะครับ ติดต่อคุณมดไปแล้วกันนะครับ ลัคนาราศีมังกรก่อนอื่นดาวดวงแรกเลย ที่ย้ายก็คือดาวพระศุกร์ดาวพระศุกร์โคจรเข้าภพปุตตะปุตตะเป็นเกษตร เป็นสัญญาณของการเริ่มต้น อันนี้ธรรมชาติเลย ไหนบอกว่าอาจารย์บอกว่าเหนื่อยไงแน่นอน เดี๋ยวการเริ่มต้นใหม่อ่ะ มันต้องเหนื่อยอยู่แล้ว แต่ต้นเดือนกรกฎาเป็นเวลาแห่งการที่คุณต้องคิดอ่านทำอะไรใหม่เริ่มต้นใหม่ เนี่ยอย่างผมเนี่ยกำลังจะเปิดคอร์สเรียนใหม่รุ่นใหม่เนี่ย ซึ่งยาวเลยนะแปดเดือนกินเวลากันเป็นครึ่งปีเกินครึ่งปีอย่างเงี้ย ก็ เนี่ยลงคลิปชุดแรกล่วงหน้าก็สักก่อนเดือนกรกฎาและเดี๋ยวเราจะลงโปรโมท กันแบบเต็มๆก็ช่วงเดือนกรกฎานี่แหละ ฉะนั้นเนี่ยก็เป็นจังหวะเลยฉะนั้นปุตตะ ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนการงาน ดาวการงานเป็นเกษตรครับคือดาวศุกร์เนี่ยเป็นเจ้าของบ้านราศีพฤษภ เป็นเจ้าของบ้านราศีตุล สองจุด ฉะนั้นเมื่อดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ภพ ปุตตะ สิ่งใหม่ๆ เป็นเกษตรเห็นไหมดาวเนี่ยคือบ้านของดาวศุกร์อยู่แล้ว เนี่ยบ้านของดาวศุกร์ ดาวศุกร์เข้าบ้านตัวเองเป็นเกษตรเป็นเจ้าของ เกษตรแปลว่าเจ้าของ ฉะนั้นสิ่งความหมายของภพเรือนนั้นมันจะสมบูรณ์ ภพนั้นคือภพปุตตะ ปุตตะแปลว่าสิ่งใหม่ๆ บุตรบริวาร ได้ลูกน้องใหม่ก็ได้ บางคนที่เริ่มที่แต่งงานน่ะก็อาจจะมีบุตร มีสมาชิกใหม่ในบ้าน ใครที่ทำงานก็อาจจะมีลูกน้องเข้ามาใหม่สมาชิกใหม่ในที่ทำงาน หรือท่านเป็นเจ้าของกิจการก็รับลูกน้องเข้ามา เป็นไปได้ทั้งนั้น ซึ่งมันจะเกี่ยวโยงกับเรื่องงานเพราะดาวศุกร์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนการงานด้วยเมื่อดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนการงานดาวศุกร์เป็นเกษตรก็แปลว่าการงานมั่นคง ดีไหมดีหายใจหายคอคล่องขึ้นเยอะ ตลอดเดือนกันยาเอ้ยกรกฎา เดี๋ยวดาวศุกร์อย่างที่บอกอ่ะเมื่อกี้คุณเห็นภาพรวมไปแล้วใช่ไหมว่าเดี๋ยวมันเข้าอริหมด อันนั้นมันเข้าปลายเดือนไม่ต้องตกใจ เนาะ ฉะนั้นช่วงกรกฎาเนี่ยต้นเดือนเป็นต้นไปเนี่ย คิดอะไรไว้วางแผนอะไรไว้ ทำ ไอ้อย่างผมเนี่ยมัน ทำอะไรไม่ค่อยเก่งฉะนั้นเวลารู้ว่าจังหวะไหนดวงดีผมต้องทำล่วงหน้าไงอันนี้ส่วนตัวผมนะ ส่วนตัวผมเนี่ยอย่างพูดง่าย จะทำอะไรเนี่ยในเดือนกรกฎาเนี่ยไม่ใช่ว่ารอกรกฎาแล้วทำผมเริ่มสตาร์ทตั้งแต่เนี่ยกลางมิถุนาเนี่ยลุยแล้ว เริ่มโปรโมทแล้วเห็นไหมคอร์สเรียน แล้วเดี๋ยวกรกฎาเนี่ยจะโปรโมทแบบเต็ม max เต็มสูบ เนี่ยฉะนั้นมันก็ต้องเป็นลักษณะแบบนี้สำหรับใครก็ ยังไม่มีโครงการคิดอะไรไม่ออกก็คิดเล่นๆไว้ ยังมีเวลาอยู่นะครับ วันที่สองกรกฎาคมก็สามารถสตาร์ทเริ่มทำอะไรได้อย่าง ตั้งอกตั้งใจ ก็จะประสบผลสำเร็จได้ครับแล้วมันจะเกี่ยวกับเรื่องงานด้วยนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ดวงต่อไป ดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ โคจรเข้ามาเล็งดวงชะตา และมีตำแหน่งเป็นมหาจักร อันนี้ก็ต้องเกี่ยวกับสุขภาพครับ มรณะ มหาจักร มะเร็งลัคนา คือโดยทั่วไปมรณะเนี่ย หนึ่ง โรคภัยไข้เจ็บ สอง สิ่งเก่าๆ สิ่งที่มันผ่านไปแล้ว บางครั้งเนี่ยถ้าเชื่อมโยงจากที่ดาวศุกร์ย้ายไปเนี่ย คุณกำลังจะทำอะไรใหม่ๆก็จริง แต่คุณอาจจะ นำ ทักษะเดิม ทักษะเก่าๆความรู้เก่าๆงานเก่าๆของคุณ เอากลับมาทำใหม่มาปั้นใหม่มารีแบรนด์ใหม่ ก็เป็นไปได้ เนี่ยคิดอย่างนี้นะผมก็เนี่ยเวลาดูเวลาทำคลิปเนี่ยผมทำสดนะ ไม่มีตัดต่อไม่มีเทคไม่มีอะไรเนี่ยเนี่ยผมพูดไปเนี่ยปุ๊บผมคิดได้เลยเออ มันก็มีอยากอะไรที่ทำเรื่องเก่าๆ ที่ ตอนนั้นน่ะตอนที่ทำช่อง YouTube เนี่ยเคยคิดจะทำแล้วก็ เผอิญมันติดโควิด แล้วก็ไม่ได้ทำพอไม่ได้ทำก็ ล้มเลิกไปเลยแล้วก็ลืมยาวไปเลยเนี่ยเนี่ยเออเนี่ยพอเห็นอย่างนี้ก็เดี๋ยวลองสักทีดิเผื่อมันจะดีอ่าเป็นลักษณะแบบนี้นะ แต่อีกในแง่หนึ่งมรณะนี่มันหมายถึงโรคภัยไข้เจ็บครับ สุขภาพ มะเร็งลัคนาแบบนี้ ก็ต้องดูแลให้ดี ดูแลให้ดีเพราะว่า เราต้องเก็บแรงกายแรงใจเอาไว้สู้ กับอะไรต่างๆนานา ที่มันจะถาโถมเข้ามาลัคนาราศีมังกรนะ โดยธรรมชาติดวง ชะตาในรอบปีเนี่ย ดวงคุณจะดี คือต้องไปปลายปีหลังเดือนกันยา ใช่ไหมหลังเดือนกันยาเป็นต้นไป แล้วก็ผ่านปีใหม่มกรากุมภาอะไรอย่างเงี้ย ดวงจะดีช่วงนี้ในช่วงตั้งแต่ พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาอะไรพวกนี้นะ ช่วงนี้เป็นช่วงทุกรอบปีอ่ะ ช่วงนี้จะ drop และดวงจะฟื้นจะขึ้น ต่างๆนานาเนี่ย ก็ในช่วงกันยาเป็นต้นไปอย่างผมเนี่ยทำช่อง YouTube ครั้งแรกเนี่ย ก็คือเดือนกันยาเลยเปิดช่อง YouTube อัดคลิปทำนายดวงเนี่ย ตอนนั้นยังทำงานราชการอยู่ก็ทำคลิปเล่นๆน่ะ เนี่ยเริ่มเดือนกันยางั้น สไตล์ชีวิตของชาวลัคนาราศีมังกรมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ ฉะนั้น ช่วงนี้มันก็ต้องผ่าน มันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่าน นะฉะนั้นถือว่าดีเพียงแต่ว่าจุดหนึ่งที่อาจจะต้องพูดตรงๆให้ระมัดระวังคือเรื่องสุขภาพ ใครที่รู้ตัวว่าอาจจะมีโรคประจำตัวหรือว่า อาการมันฟ้องอ่ะร่างกายมันไม่พร้อมหรืออะไรเนี่ยนะ สละเวลาไปตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยส่วนครึ่งปีแล้วจริงๆตรวจสุขภาพมันต้อง ปีละสองครั้งนะ อ่าใครใครที่ทำ ผ่านไปต้นปีแล้วหรือว่าผ่านไปหนึ่งปีแล้วยังไม่เคยไปตรวจซ้ำเนี่ยก็ หาเวลาว่างไปเตรียมพร้อมไว้ เราจะได้ พร้อมร่างกายไง บางทีตัวเราเองเราตามใจทั้งเรื่องอาหารการกินหรือว่าเรื่องการนอนการออกกำลังกายเนี่ย แต่ถ้าหมอสั่งปุ๊บเนี่ยทำนะคือไปตรวจสุขภาพแล้วให้หมอสั่งซะเราจะได้ควบคุมตัวเองได้นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ แต่อย่าลืมเรื่องที่ว่านำสิ่งเก่าๆ กลับมารื้อฟื้นทำใหม่ อันเนี้ยมันอาจจะพลิกกลายเป็นดีได้ สำหรับชาวลัคนาราศีมังกร นะ ทำทั้งคู่อ่ะ ถัดไปเอาแล้วเนี่ยของจริง ดาวพุธดาวเกตครับพร้อมกันเลยนะวันเดียวกันสองดวง ยกเข้าสู่ภพอริ ซึ่งตรงนี้ อ่ะ ดาวเกตเข้าภพอริเนี่ยอันนี้ไม่ดี เขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ช่วยเหลือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ช่วยเหลือ เป็นช่วงที่เวลาที่คุณจะต้อง คิดอ่านทำอะไรด้วยตัวเอง จะขอพร ขอนู่นขอนี่เนี่ย ไม่เป็นผล อยากได้อะไรทำด้วยตัวเอง ซึ่งมันก็เป็นการดีนะครับ ทีนี้ ดาวพุธ อ่ะนิดนึงดาวเกตเข้าภพอริ สำหรับใครที่มีความเชื่อ ในเรื่องเกี่ยวกับสายมูสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วเนี่ย คุณก็ต้องดูเรื่อง เจ้าที่เจ้าทางอะไรให้ดีที่บ้าน อาจจะลืม ปัดกวาดเช็ดถูทำความสะอาดถวายน้ำถวายดอกไม้อะไรเงี้ย อาจจะเหนื่อยไม่มีเวลา หันมาใส่ใจตรงนี้นิดหนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นการดี เป็นลักษณะแบบนี้ คือเขาเป็นอริกับเรา สิ่งศักดิ์สิทธิ์เราก็อย่าไปเป็นอริกับเขาเข้าใจไหม ทีนี้ดาวพุธ บังเอิญดาวพุธมันเป็นดาวเจ้าเรือนอริอยู่แล้ว เมื่อดาวเจ้าเรือนอริเข้าสู่ภพอริก็แปลว่าอริเป็นไง จบไปครับสำเร็จ ทีนี้บังเอิญดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะ สุภะแปลว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ เมื่อดาวเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ในภพอริ คุณก็อาจจะมีปัญหา กับเจ้านาย กับผู้ใหญ่ของคุณ เช่นพ่อแม่ ผู้อาวุโส ผู้มีพระคุณ เจ้านาย หรือคนชั้นสูง เป็นแบบนี้ก็ได้ ฉะนั้นชาวลัคนาราศีมังกร ก็ต้องระมัดระวัง บางครั้งเรา อาจจะเผลอพลั้ง พูดจาเพราะดาวพุธมันเป็นคำพูดคำจาไง เผลอพลั้งพูดจาไม่ดีอะไรออกไปอย่างเงี้ย บางทีผู้หลักผู้ใหญ่เขาฟังแล้วก็ไม่สบายใจอะไรลักษณะแบบนี้นะครับก็ต้องระมัดระวังนิดนึง แต่ ดาวพุธเอง ก็เป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วย ฉะนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นมันก็จะจบไปด้วยตัวเอง ไม่เป็นอะไร ตรงนี้ถือว่าดี อ่ะทีเนี้ยถึงคิวดาวศุกร์แล้ว ดาวศุกร์ก็เข้ามาสู่ราศีมิถุนภพอริเห็นไหมการงานเป็นอริแล้ว ปุตตะเป็นอริแล้วแสดงว่าการเริ่มต้นใหม่เป็นไง เริ่มไปแล้วติดขัดยี่สิบเจ็ดกรกฎาคม ดาวศุกร์ย้ายตรงนี้วันที่สอง และย้ายเข้าสู่ตรงนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด มันก็ติดขัดแล้วครับ การงานติดขัดสิ่งที่เริ่มต้นใหม่ติดขัด ซึ่งมันก็เป็นธรรมชาติ ซึ่งมันก็เป็นธรรมชาติ อะไรที่เริ่มต้นใหม่ ทำโครงการใหม่ มันก็ต้องยากเสมอ มันก็ต้องมีจุดที่มันติดขัดเริ่มต้นอาจจะรุ่งอาจจะดี ทุกอย่างดูดีเดี๋ยวพอมัน เริ่มดำเนินไปมันมีเยอะขึ้นมันก็จะมีปัญหามากขึ้นเป็นเงาตามตัว แต่ไม่ต้องกลัว ทั้งหมดทั้งมวล ผมมองว่าการที่ดาวพุธ เข้าสู่ภพอริเป็นเกษตรแล้ว ทุกอย่างมันจะโอเค เพราะอริเป็นเกษตรก็แปลว่าอุปสรรค จบ อุปสรรคเกิดขึ้น ปัญหาเกิดขึ้น แต่เกิดขึ้นแล้ว สามารถจบได้ จบได้ด้วยตัวมันเอง หรือจะมองอริเป็นในแง่ของการแข่งขันก็ได้ สิ่งที่ท่านเริ่มต้น หรืองานของท่าน อาจจะเป็นงานที่ต้องต่อสู้ ประกวด แข่งขัน เช่นโครงการใหม่ของท่านงานใหม่ของท่านต้องแข่ง แข่งกันทำยอดขายแข่งกันทำผลงาน ไอ้อย่างเงี้ยกลับกลายเป็นดีเลย เพราะมันแปลว่าท่าน จะประสบผลสำเร็จ ท่านจะชนะ ซึ่ง ชนะได้ เพราะดาวอังคาร ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือน ลาภะ ดาวอังคารย้ายจากราศีสิงห์ ภพมรณะเข้าสู่ราศีกันย์ภพสุภะ ภพสุภะไม่เท่าไหร่ มันได้ตำแหน่ง อัมพุอุดมเกณฑ์ ชัดเจนดูดี อัมพุคือภูมิโม เนี่ยภูมิโมคือดาวอังคารชีโวโสโรและโสรา พันธุและปุตตาและสุภาวะสำคัญ ดาวอังคารได้ตำแหน่งมหาจักร ฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบันฟันโฉงเฉง ช่างผาดโผนหนักหนาหน้ายำเกรง ยศยิ่งเพลง จึงมีให้ดี ดาวอังคารมหาจักร ดาวอังคารคือความขยัน ความกล้าแข็งขยัน เมื่อดาวอังคารเป็นมหาจักรนั้นทุกสิ่งทุกอย่างจะประสบผลสำเร็จ เพราะมันเป็นดาวแห่งความสำเร็จ ดาวแห่งโชคลาภดาวแห่งลาภะ ชัดเจน ต่อให้เจออุปสรรคอริเจอปัญหาแค่ไหนเมื่อดาวอังคารเป็นมหาจักร จะสามารถฟันฝ่าอุปสรรค ได้ดี ชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยดาวอังคารเนี่ย ถือว่าเป็นดาวที่ดีของดวงชะตา เพราะเป็นดาวดีทั้งสองเรือน เป็นดาวที่เสริมศักยภาพคุณได้เต็มที่ เพราะชาวลัคนาราศีมังกรเป็นราศีธาตุดินนิ่งช้า ดาวอังคารมันเป็นดาวที่ว่องไว กล้าแสดงออก ฉะนั้นมันเอามาเสริม เอามาเสริมจุดแข็ง เอามาลบจุดด้อยของท่าน ดาวอังคารเป็นมหาจักรก็ชัดเจนดูดี ฉะนั้นไม่ว่าจะเจออุปสรรคอริแค่ไหน ดาวอังคารก็สามารถแก้ไข ด้วยความขยันอดทน มุ่งมั่นตั้งใจ สำเร็จได้ในเดือนกรกฎาคมนี้ สำหรับเดือนกรกฎาคมชาวลัคนาราศีมังกร สรุป ดูท่าทาง เหมือนจะเจอจุดร้ายนะแต่เอาจริงๆนะ ผมมองว่า อุปสรรคเนี่ย มันคือเข้าใกล้ความสำเร็จ ช่วงเวลาที่คุณเจออุปสรรค นั่นแปลว่าคุณกำลัง เข้าใกล้ความสำเร็จอีกครั้งในชีวิต ดาวมันบอกใบ้เป็นทอดๆเข้าใจไหม ถ้าตีความกันง่ายๆว่าโอ้โหดาวตกภพอริเยอะเจ๊ง ชีวิตไม่ต้องทำอะไรอยู่เฉยๆดีกว่าเดี๋ยวซวย ทายอย่างนั้นก็ เรียบร้อยไม่ต้องทาย นะยิ่งเจออริมันต้องสู้ สู้เพื่อที่จะชนะ และไม่ใช่ว่ามันไม่มีมุมสู้ มันมีดาวอังคารเข้ามาเสริม ที่บ่งบอกว่าสู้แล้วสำเร็จครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่ง ถูกอกถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ที่ คิว อาร์ Code และเบอร์พร้อมเพย์นี้ แล้วก็ฝาก คอร์สเรียนด้วยนะครับ ใครสนใจก็เข้ามาสอบถามได้ หรือยังมีเวลาตัดสินใจก็ลองพิจารณาดูนะครับ ดวงชะตาเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลัคนาราศีมังกรนะครับ สู้ได้ เพราะดวงได้อุดมเกณฑ์ ชัดเจนดูดี คลิปนี้สวัสดีครับ